ยังได้อยู่เทิงในขวดหนึ่งหัวลงมาเจอ
ยัง
ห้ามกินอยู่
บ่
ทำนี่เลย
สบายดีพี่น้องสบายดียามแรงแรง
จะไปไอ้
อาหารแรงวันนี้ก็แกงหอยเหมือนเดิม
ไปไอ้
เออนี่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 ไง
อะนะไป
แกงหอย
เออจับไว้จับไว้
ส้มเห็ดนางผ้า
แม่จะไปไอ้
หนึ่งลูกซีน
จะไปไอ้
นั่นนี่ของคาลัม ของคาลัมกัดเอามาอ้าง
นี่ไข่ตัวลุง
มันเบิดว่ามีกินเด้อมันได้ยังอยู่ไหม ในตู้นะซองผิดนะ
อืม
กดตัวนี้นี่ลุ่มพี่
เฮ็ดว่าอยู่
ห่วยห่วย
มืออีกก่อน
หมอนี่ยิงพลาดไปแล้ว
ไป
มาก็ไปแล้วเฮ้ย
ของคาลัมน้ำไม่ใหญ่กินอยู่ บะ นี่นะกินอยู่นี่ ฮะ กินอยู่
ให้ ยัง
ให้กัดอันนี้
ไอ้มียังเงี้ยว
ยัง มียางแล้วมียางกันยังไปแม่นั่งกินข้าว
สบายดีพี่น้อง
มี
มันนี่ฮ้อนแหละพี่น้องเอ้ย ได้ยินแต่เสียงโทรทัศน์ อืดๆอยู่ว่าปิดไว้ซะหลาย
ยิงมัน
อืมเก็บย้อนนะอืมจมละ เขาตู้
ต้มน้ำขอตัวเด่น
เฮ้ยตกเตียงเลยนะ
ได้ยินขี้เกียจบ่ ของเฮาเนี่ย
นี่
อืม
นี่ไง
หึ
นี่ไงจะไปไอ้จะไป
มาน้ำไข่ทั้งนั้น
มุดไปบ้า
เอา ไม่ใช่หัน
ฮะ
เอาไปเลี้ยงมัน อย่าเฮ้ย
มาเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ด่าหูกูปิ้วเลย
อย่างเงี้ยเสียตาป้าลุงกว่า
ฮะไหน
เนี่ยหาร้อยลูกกูไปเนี่ยมึงดูเป็นไงบ่นเป็นไงมีหยังลูก เออ
แมงมา
เนี่ยวันยังเบ้อ
นั่นบอกนี่แม่ดำมีแมงมา
แม่แม่
อืมนี่เห็นไหมเลย
แกงหอยพี่น้องแกงหอยแต่หมูเศร้านี่ถ้าบ่ได้เอาลงไปเบิด จุงไว้ จุงไว้กินแรง
พัดพักกันนี่
ถ้าพากันไว้แล้วไว้ไปสู่นางกิน
อืม
ให้นี่ คุณ
หายอย่างไว้ลูก อย่างไปแล้ว อย่างไปแล้ว
ยัง ยัง
นี่นี่ตอกที่หลอดไม่ง่ายเนี่ย
แมงไม้สิจับเลย
นี่แม่งอย่างนี้
โตเลยยิ่ง เก็บ
นี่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 
นั่นมันใหญ่นะเนี่ยมึง
เรียนไปที่
ห้องบดสิไข่เดี๋ยวห้องบดแนมทางมันปะอีกเลย
น้ำมีมิ่ง
เอ้า
ตามกล้องนะ
ตามกล้องอีแม่ได้อลูก กิ้วอีแม่จูดนึงบ่
จะถึงยัง
นี่เป็นยิงใช่นี่เลย ยิงแล้วแนมน้ำจี้เหรอ จึงบุเสีย
ไปไปไป ไปใจ
ว้า
ด้วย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 
อ๋อ
ไอ้บ้านไหนแม่สองเอาหลับเท่า
ไอ้แม่
เอ้าเอ้าจิตง่ายซะโอ้ย
นั่งอีกกุง
ไข่ท่านได้ท่านไข่ไปรถตัวไหน
นั่งอีกกุงให้
เอาใช้เบิร์ล่ะเบิร์แล้ว
นั่งอีกกุง
เบิร์แล้ว
ให้เดิน
อืมอืม
มือ อือจึงอือจะลบเอาเทียงอร่อยจึงลายตรงอย่างอร่อยเด้อ
นั่งเลย
อืม
ไปว่าไป
เอายิงมืออืดเด้อ
อืม
ให้กัดบังหำนะลูก หึ
เบิร์แม่ไหม
ให้กัดบักหลานะลูก
เดี๋ยว
น่า
มีนา
มันจะเมื่อ
จุดไปแบบนึงผมน่ะ
อืม
เอบี
เมื่อถึงมาขนมก็ไปยืนเองพวกเขาเขาคือเคยรถแล้วก็ยังยืนเฉยอยู่
น้ากู
บ่เมื่อบ่เขา ยืนเองเฉย
กินนอนละหาย
โอ้ยมาเถอะนะ
หายอีปี ปลาดุงเห็นอีปีแล้วปะจัก อย่านั่งงะแล้วลูก มึงในแมวมันกินยัง
เขา
ตำมันกระเทียมกระเทียมบวก
ให้ อืม
ได้อันจิเบิร์ดนะ
เบิด
ขอเนาะ
อากาศมันร้อน
ให้
อืมอืม
อย่าไปให้
ถือว่ายุ่ม
นะอย่าไป
อืมอืม เออเสียไปแล้ว พ่อไปนะ ฮะ
ให้อย่าไป
มา
ยังกู
มันยังกู
ทำที่ไหนเด้อ
น้องมาเอาขนมน้ำมังหำบ่
หัน มันสีอย่างนะ
มาลูก
เงียงเงียงเงียง
ละ
มามาพอเสียบนะที่ยัง
ละ มีหน้ามาเอาขนมน้ำบังหำบ่
มีใช้เหลืองๆนะ
หึ
อายุนำเงี้ยงนำ
เอา
นำนี่ นำ นี่
พอแล้ว อ๋อพอแล้วเนาะ บดมือเอา เอาบ่อย่างอ่ะ
อืม
เอาละ ยังอยู่ในดำมีด
เอาอยู่หอย หึ หอยเอาอยู่
เรื่อง เพื่อนเขาแม่ในบางที
โอ้ มันไม่ แม่งขนุนหมุน อืม
มันก็บอกไปแม่หัวใหญ่แล้ว
เออจะกินน้ำแล้วเรา เบิ่งโทรศัพท์เด้อ ได้สิบนาทีแล้วกดออกให้นะ บอกอีพอว่าได้บอกเจ้า
มาได้แปดนาที มาพี่พี่พ่อใช้ลูกค่ะนี่ นี่พ่ออย่างมาแล้วนี่
อย่าเหตุของแม่
เดี๋ยวไว้นี่
เอาเอามาเอาเอา
นี่นี่นี่อย่างมีแล้วนี่ ปืนมาปืนมา ใช้แหละเนี่ยเสียบมันนะ มา
หดหมักโม่จนค้าขลุยพี่น้องเอ้ย
เนี่ยอันนี้
หดหมักโม่จนค้าขลุย จนจิตายยอด <laughs> เอาเนี่ยเอา
มาเสียบแป๊บเสียบ
Siapa?
เออ
อยู่กับทั้งอย่างว่าแหละพิษหลอกน้อยเดียวหนึ่ง หลดคัดมาเลย ทางหยางทางหยางอยู่ลูกลังเถื่อนนะป๊าบเลย
เอาบ่ เอาอีกว่า
จุย่างกวนแล้วนะเฮ้ย ตีงอนต่อมันให้ในหน้าปะลุง บางฮัมมาอยู่นะแม่ดำแม่ดำหายบางฮัมอยู่ บ่ แม่ดำเห็นเอาใด หึ
บ่ต้องกินซะแนวน่ะ หัว
<laughs>
อยู่นำกันดีๆสิมาว่าหายนี่
ตอนงองงอกคันเขาท้าว่าแม่ดำหายอยู่